สวัสดีครับ <coughs> เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ Saranrom แปดแปดแปด ติดต่อได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็ช่อง Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องหลักนะครับ ผมทำช่องสำรองไว้นะครับ รบกวนกดติดตามไว้นะครับ เผื่อว่าช่องนี้มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับชื่อช่อง Saranrom เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Saranrom Official นะครับ ติดตามกันได้นะครับ เผื่อช่องนี้มีปัญหาก็ไปเจอกันอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาดูนะครับว่าส่งเหรียญอะไรมาขายจาก กรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างจะหนักนะครับ น่าจะเป็นเหรียญบาทรุ่นเก่านะครับ ผม คลับคล้ายคลับคลานะครับ เดี๋ยวแกะพยายามแกะให้เร็วๆเลยนะครับ อ่าหนึ่งบาทตาแผ่นดิน นะครับหนึ่งบาทตาแผ่นดิน น่าจะหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ผมจำได้แล้วนะครับว่า อ่าเคยคุยกับสมาชิกท่านไหนไว้นะครับ นี่นะครับ อ่าหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมค่อยนับเองนะครับ นี่นะครับ ก็แบบนี้ตอนนี้รับซื้ออยู่เหรียญละสี่บาทนะครับ ใครมีเยอะๆก็ลองลองสอบถามกันมาดูนะครับ เหรียญละสี่บาทนะครับ รับซื้อนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกอีกห่อหนึ่งว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ อ๋อ เป็นครุฑเฉียงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่า เป็นครุฑเฉียงนะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ ก็ ถ้าไม่เยอะ ยังยังซื้อได้อยู่นะครับ ครุฑเฉียง ขอแจ้งนิดนึงนะครับ ถ้าถ้าถ้าไม่เยอะเกินไปอ่ะ ผมก็ซื้อได้นะครับ แต่ว่าถ้าแบบ เยอะๆอ่ะแบบ เป็นร้อยหลายร้อยหรือเป็นพันเหรียญอ่ะ ก็ลองมาคุยราคากันอีกทีนึงนะครับ เพราะว่า ผมซื้อมาผมต้องขายออกนะครับ ถ้าถ้ายัง เหมือนกับถ้าราคาลงมาเรื่อยๆอ่ะ ก็ต้องคุยราคากันอีกทีนึงนะครับ ว่าซื้อได้เท่าไหร่ อันนี้ก็คือมาคุยกันนะครับ เพราะว่าในกลุ่มซื้อขายถ้าช่วงที่พ่อค้าเข้ามาเทอ่ะพ่อค้ารายใหญ่เข้ามาเทอ่ะ เขาขายเหรียญละสิบเจ็ด สิบแปดบาทนะครับ แต่ชุดนี้ก็คือซื้อเหรียญละสิบห้าอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ไม่ไม่กี่เหรียญน่าจะสามสิบกว่าเหรียญมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เอาเดี๋ยวนับนับดูนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สี่ หก แปด ใช่หรือเปล่า สอง สี่ หก แปด สิบ อ๋อ สามสิบ สามสิบเอ็ดเหรียญนะครับ สามสิบเอ็ดเหรียญแล้วก็ อ่ ตาแผ่นดิน <laughs> ตาแผ่นดินอีกอีกร้อยเหรียญนะครับ ก็ก็โอเคนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่แบบ ไม่ใช่เหรียญครุฑไม่ใช่เหรียญแบบราคาสูงมากมาย แต่ก็คือพอที่จะคุ้มค่าจัดส่งนะครับ ก็มีประมาณนี้ ถ้ามีเหมือนกับหลายๆท่านนะมีแบบ สองสามเหรียญแบบเนี้ยนะครับ ก็คือราคามันมันจริงๆมันก็ไม่สูงนะครับ ในกลุ่มซื้อขายขายกันจริงๆอ่ะ โหดๆอ่ะไม่เกินเจ็ดบาทนะตอนนี้นะครับ ห้าบาทห้าบาทก็ไม่ค่อยมีหรอกมีมีขายหกบาทเจ็ดบาทนะครับ ขายที่เป็นร้อย เหรียญตกเหรียญละ หกบาทเจ็ดบาทในกลุ่มซื้อขายนะครับ อันนี้ก็คือถ้าไม่เชื่อลองเข้าไปเช็คราคาดูได้นะครับ ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมก็ซื้อได้ ในราคาที่ผมแจ้งไว้นะครับ คือผมซื้อเหรียญละสี่บาทนะครับ ถ้าเกิดว่า อยากจะขายหรือพอที่จะขายได้ผมก็ซื้อได้ราคานี้เพราะ เพราะว่าถ้าซื้อสูงกว่านี้คือผมซื้อไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือคุยกันตรงๆพูดกันตรงๆนะครับ ก็คือจะได้แบบ เข้าใจกันง่ายๆ การซื้อขายมันจะได้แบบไม่ต้องแบบมีเล่ห์เหลี่ยมมีอะไรกันอ่ะ ก็คือผมก็พูดตรงๆ ผมพยายามทำคลิปให้มันชัดเจนนะครับ ซื้อได้เท่าไหร่ขายเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือจะได้เข้าใจไปเลยนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยผมซื้อได้ เหรียญละสี่บาทนะครับ ถ้า เพื่อนๆมีช่องทางหรือว่าสอบถามช่องอื่นๆก่อนก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องขายแต่ช่องผมนะครับ ช่องอื่นถ้าเกิดเขารับซื้อเหรียญละห้าบาทหกบาท คือส่งไปช่องช่องเหล่านั้นได้เลยนะครับ ลองติดต่อหลายๆช่องนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช่ว่าจะอวมไว้ ให้มาส่งมาขายผมแบบถูกๆแค่เจ้าเดียวนะครับ ผมก็ไม่ใช่ไม่ใช่สไตล์ผมนะครับ ขายที่ไหนได้ราคา ก็คือขายที่นั้นได้เลยนะครับ ผลประโยชน์มันเป็นของเพื่อนๆนะครับ มัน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  ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ผมก็มีแหล่งที่ซื้ออีกหลายที่นะครับ ในกลุ่มซื้อขายมันก็ เราก็ต่างก็มีมีมีทางเลือกนะครับ เหมือนเพื่อนๆมี มีทางเลือกนะครับ การที่มีช่อง YouTube หลายๆช่องอ่ะเป็นข้อดีของของผู้ชมของ Fc นะครับ ช่องรับซื้อมีหลายช่อง ถ้าช่องอื่นๆเขาซื้อจริง เขาให้ราคาสูงจริง ก็คือส่งไปขายช่องเหล่านั้นได้นะครับ ก็คือมันมันเป็นอะไรที่มันแบบ ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ การซื้อขายเราอยากขายให้ได้แพงนะครับ ก็คือเราต้องลองมองหาดูหลายๆช่องนะครับ ก็ลองติดต่อดูนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่ส่งมาขายช่องผมก็คือ ประมาณว่าติดต่อช่องอื่นไม่ได้ มากกว่าด้วยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไม่ยาวมากเพราะเหรียญก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปดีกว่านะครับ อันนี้ก็ก่อนหน้านี้ก็มีแกะไปนะครับ เนี่ยแค่เนี้ย กล่องก่อนหน้านี้นะครับ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด บาท สี่สิบเอ็ด บาท รับไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยแค่เนี้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เดี๋ยวไปย้อนดูคลิปได้นะครับ คลิปของชุดนี้ที่ผมแกะไปนะครับ เนี่ย สิบสาม เหรียญ เหรียญห้า สองเหรียญ แล้วก็เหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สี่สิบเอ็ด บาทแลกเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ เป็นเหรียญหลักๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ซื้อได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาคุยกันโอเค พอใจกันทั้งสองฝ่ายก็ซื้อได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ